คุณผู้ชมนอกเหนือจากเรื่องของฝนฟ้าแล้วเนี่ยนะครับต้องดูเรื่องความพร้อมในการขับรถขับราด้วยเหมือนกันเพราะว่าก็จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นเนาะนะนอกเหนือจากเรื่องของฝนตกถนนลื่นแล้วเรื่องของการเมาแล้วขับขี่ก็มีตลอดนะครับอันนี้เป็นเคสของหนุ่มอายุ
ค่ะ อืม อืม
ยี่สิบสี่ เมาแล้วก็ขับรถเนี่ยไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่เขาซ้อนสามกันมาครับได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งสามคนเลยครับ นี่นะครับคนที่นั่งคุกเข่าอยู่เนี่ยคือคนที่ขับรถเก๋งเป็นคู่กรณีฝั่งหนึ่งเนาะแล้วก็เขาเนี่ยออกมาจากรถของตัวเอง
อ๋อมาคนเดียวใช่ไหม
ค่ะ
นะจากรถที่ตกลงมานะครับจากสะพานต่างระดับนะแล้วก็รีบไปเดินดู
ในเมือง
คนเจ็บอะนะนะแล้วก็กราบขอโทษพูดบอกว่าจะขอเลิกเหล้าตลอดชีวิต
อืม
แต่ตอนนั้นก็คือเมาอยู่นะ การการลั่นวาจานี้จะมีผลไหมถ้าเกิดเราเมาอยู่
หมายถึงว่าพอส่างเมาแล้วเนี่ยจะจำได้ไหมว่าพูดอะไรไปใช่ไหม
เออ จะจำได้ไหมเออแต่มีหลักฐานแล้วนะ
ค่ะ
เขาบอกว่าขอแค่คนเจ็บเนี่ยไม่เป็นอะไรมากแล้วก็อย่าให้คนเจ็บเนี่ยเสียชีวิตเลยลองฟังเสียงครับ
ไหว้เขาเพื่อ ให้เขาปลอดภัยใช่ป่ะอ๋อ สำนึกผิดไหม อ๋อครับผม
ผมจะเลิกกินตลอดชีวิต ผมจะเลิกกินตลอดชีวิต
เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่สมาคมอยุธยารวมใจหน่วยกู้ภัยอยุธยารีบเข้าให้การช่วยเหลือคนเจ็บทั้งสามคนค่ะเป็นชายอายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้วก็มีหญิงสาวที่ซ้อนท้ายมาด้วยกันอีกสองคนก็กระเด็นไปคนละทิศคนละทางโดยหญิงสาวหนึ่งคนเนี่ยหมดสตินะมีบาดแผลฉกรรจ์ที่ขาขวาเกือบขาดเลยอะ
อืม
เจ้าหน้าที่ก็ได้ประสานทีมแพทย์ฉุกเฉินโรงพยาบาลราชธานีนำตัวส่งรักษาโดยด่วนแต่ว่าสุดท้ายแล้วแพทย์ไม่สามารถยื้อชีวิตผู้หญิงคนนี้เอาไว้ได้
อ๋อ
โอ้เห็นใจจังขณะที่ตำรวจสภ.พระนครศรีอยุธยาก็เข้ามาตรวจสอบนะคะแล้วก็คุมตัวนายภาณุพงศ์ไปตรวจหาปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดที่โรงพยาบาลพร้อมทั้งคุมตัวไปสอบสวนต่อที่โรงพักด้วย
ครับ ในเมื่อเสียชีวิตไปหนึ่งใช่ไหมครับก็ยังเหลือสาหัสอีกสองนะครับซึ่งจากการสอบถามพยานเห็นเหตุการณ์เนี่ยอยู่ในร้านซ่อมรถใกล้กับจุดเกิดเหตุนะเขาเล่าว่าเห็นรถเก๋งเนี่ยขับตามหลังรถ
หนึ่งค่ะ อืม
อ่า
มอเตอร์ไซค์ที่เขาซ้อนกันมาสามคนนะขึ้นไป
ค่ะ
มาใช่ไหมแล้วผมเห็นผู้หญิงนอนตรงเนี้ย
บนสะพานต่างระดับ แล้วก็จู่ๆได้ยินเสียงรถชนกันดังสนั่นเกิดประกายไฟแลบด้วยนะคุณผู้ชมแล้วหลังจากนั้นเห็นทั้งรถเก๋งแล้วก็รถจักรยานยนต์พุ่งตกลงมาจากบนสะพานน่ะกระแทกกับพื้นข้างล่า
อ่าแล้วแล้วผมผมเลยจอดแล้วก็
โอ้โห
ง รีบวิ่งออกมาดูเห็นมีคนเจ็บก็รีบโทรแจ้งตำรวจแล้วก็กู้ภัยให้มาช่วยครับ
สะเก็ดไฟแล้วก็ได้ยินเสียงอ่ะพี่เออแล้วผมก็ขับขับมาใช่ไหมแล้วผมเห็นผู้หญิงนอนตรงเนี้ย
อ่า
อ่าแล้วแล้วผมผมเลยจอดแล้วก็เลยโทรตามกู้ภัย
อ๋อแล้วรถยนต์ที่ขับมาเนี่ยเขามาจากทางไหน
น่าจะเลนเดียวกันเนี่ยพี่ชน
มาเลนเนี้ยนะ
ใช่พี่ชนแล้วน่าจะลงลงลงเออลงไปนู่นเลยครับต่อพี่
อ๋อลงไปนู่นเลยใช่ไหมอ๋อ แล้วหนูก็
มอเตอร์ไซค์ครับ
น้องน้องก็เลยแจ้งกู้ภัย
ใช่ใช่ใช่พี่
อ๋อบาดเจ็บกี่คนในเบื้องต้นเนี่ยที่เราเห็นอ่ะ
ทีแรกก็เห็นแค่คนนี้แล้วก็ผู้ชายใช่ป่ะแล้วผมผมเพิ่งมาเห็นผู้หญิงตอนกู้ภัยมาเนี่ยพี่
อ่า อ๋อโอเคครับครับผม
ครับ
ชนแบบแรงเลยใช่ไหม
น่าจะแรงอ่ะพี่แรงจนแบบอ่ะวิ่งมาเลนนี้เลนเดียวอะพี่จนลงไปเลนนั้น
อ่า ลงมานู่นเลยใช่ป่ะอ๋อโอเคครับครับผม
ใช่ใช่พี่
อืมก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วยนะคะเมาแล้วขับนี่เราก็รณรงค์กัน
อืม ครับ อืม
อยู่ตลอดเลยอ่ะอืม
ฮะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ